ก็จะไปฟังเดียว
บันทึกแล้ว
ฟังเดียว
เขาไม่เอาเรา
ฟังเดียว
<laughs>
ไม่เกี่ยวนะ
จะตายยังไง
ตามมาอยู่นี่
ช่างแม่งมัน
ตรงกลาง
ยัง
มาอยู่ใกล้ๆ มันอยู่ใกล้ๆมา
กัดเลย
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เลยนี่
เอ้ยอะไรอ่ะ
มันก็แค่อย่างนั้นน่ะ
มันก็แปลก
แบบไม่ได้ทุกวันเลย
แต่ที่รู้ๆกูก็ผ่านมาคืนที่3แล้ว
มันก็
โอ้ยกว่าคนดีนะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์แม่งก็สยอง โอ
โอ้ย
้ กูไก่
เราคงจะเดาทางมันได้
น่าจะอยู่ร่วมกันได้นะพี่
โอ้ยประมาณอิดอยู่
มันอยู่
ไอเฮียนี่ใครวะเอาแล้วไงเอาแล้วไงสัตว์ ไอ้สัตว์
Yo what the fuck don't you
กูไม่ชอบนะ
ประมาณอิดอยู่ได้ยินไหมเมื่อกี้เอ้ย
กูไม่ชอบนะ อะไร
อยากปิดเกมเนี่ย เพราะเล่นอยู่ พอดีทำลายสถิติ
ท้าทิทีเอาแล้วไง
โอ้โหกระต่ายใกล้มากเลย
เล่นหมา
Sorry เอาออเดอร์เด
นี่
ว้าวไอ้สัตว์
ในรูปมันเปลี่ยนไปเท่าไหร่กัน
ไอ้เหี้ย
รูปปากมัน
โอ
อะไรมัน้ไม่เปลี่ยนขึ้นไปเลย มันอ้าปากค้างเลย
เนี่ย เนี่ย
อะไร
เนี่ย
ไง
ไอ้เนี่ยนะ
ผมเท่ไหม
เออ
ที่คือ
พี่จะลง Facebook ใช่ไหมหรือจะลง YouTube วะไอ้กองเสียอีกแล้วพี่ผมไม่เอา
มันคงไม่มา นอกจากไอ้หมา
ไม่เอานะพี่นะ ตายนะพี่นะโอเวอร์นะพี่
มันน่าตอนเด็ด
แม่งเหี้ย
ยิ่งก็ไม่ไอ้มันก็ยิ่งดีนะ
สาดเอ้ย สาดเอ้ย
เลหมาไว้กัน
ถ้าพี่ไปไกลๆมันก็ดีนะ
ไม่เลตัวอื่นมันตัวอื่น
หมายังไม่มานะ
นี่
ตัวอื่นตัวอื่น
ตัวอื่น
นี่ไง
ยังไม่ครบคนนะดูเหมือนจะเหนื่อยนะ3 คืนแล้วเนี่ยไอหมาเหี้ยนี่ด้วยแม่งสัตว์
อันเนี้ย
พ่อมึงควายใหญ่มาตามหากูถึงที่กูเสียวเว้ย โอ้โหสัตว์
โอ้
สัตว์
อุ้งแข็งเลย
ชอบนักหรือไงพามาเริ่มเปิดแล้วนะ
เมื่อไรก็จะไปนั่งคนเดียว
ไปไหนแล้ววะ นั่นแหละไอตัวนั้นแหละตัวที่5แหละกูยังไม่รู้ว่ามันเป็นใคร
เสียง
ที่รู้มา4 ตัวแล้วนะหมาป่าด้วย
ในรูปอันยังมา
ไม่มี นี่ตัวละครเอกทั้งนั้นเลย3 ตัว
รูปในภาพอื่นหรอ
สัตว์เอ้ย เกมนี้ก็ใช้แต่เมานะ
ไป
โอ้พี่จะไม่ไปไหนแล้วใช่ไหมอยากจะดังนักใช่ไหม เดี๋ยวพาลง YouTube ไปเลย
ได้
ห้องเอ็นเรียกว่าอะไรยังตัวละครนั้น
โอ้ไอหมาวิ่งมาแล้ว
ไม่มีอะไรนะ นี่ไงตรงเนี้ยที่กูสงสัยอ่ะมันเหมือนมีคนอ่ะ
รูป ยังอะไรเด็กเดียว
มีอยู่นะเมื่อกี้อ่ะ
แต่ว่าเราเปลืองเบ็ดมากเลยนะ
ไอหมานี่
เหลือ 70% นะยังตีหนึ่งนะ
ปีนี้นี่ไอหมามันชอบวิ่งออกมานะ
ตีต้องไง
ทุกครั้งนี่ 80% ตีสอง
อัศบะ
กูลืมไปไอ้ไก่หายไอ้ไก่โอ้โหยืนเคารพธงชาติใกล้จอชิบหายเลยสัตว์
โอ้ประมา ณ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไป
จะเอาให้กูโอเวอร์เลยเหรอ เอาหาย เอาไอ้เหี้ยหาย หายเหี้ยหายเอาอะไรไง สวยแหละกู ยังยืนเคารพธงชาติอยู่อีก ใครมาวะ รอบนี้จะเจอของจริง
ไอหมาวิ่งมาแล้ว
โอ้ยสัตว์ ไอ้หมายังไม่รอออกมา
โอ้มายังไม่มาเลย
เอาหายอีกแล้วหายอีกแล้ว
โอ
ว้าว
้
พี่ครับพี่ครับผมไม่เอานะอันนั้น <laughs> โอ้ย
เรื่องนั้น
เหี้ย ทำไมหลอนขนาดนี้วะ
แฮปปี้จากดีเทค
happy อย่างที่แตกอะพี่
มาอยู่แฮปปี้
ว้าว happy มากเลยพี่ หมายังไม่มานะตัวละครมีครบนะ เมื่อกี้มันหายมัน3ตัวรวด แม่งไอหมาเหี้ยฮันก็มาแม่ง
ในห้องเดี๋ยวยังไม่เจอหญิงนะเล่น
ไอ้ดิ
กูอยากรู้จริง ว่ามีตัวเหี้ยอะไรยืนอยู่
นั่น
ไม่มีอ่ะตอนนี้
เล่ดีอ่ะมันเขียน
ไม่มี มีแต่เก้าอี้
อันเล่ ก็โต
อ๋อโหลย
ผักเล่นานหน่อยเล่ผืนนู่น
เฮ้ย มองหน้าพี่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 มองหน้าแหละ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  โอ้พี่หายพี่หาย หายแล้วหายแล้วหายแล้วเล่นกันเยอะเกินไปหายแล้ว
มาเล่นกับกูอย่างนี้ใช่ไหม
ขอไม่เล่นนะพี่เฮ้ย อย่าเล่นนะพี่
เขียวจังเลย
มันไม่หนุกนะพี่นะมันเสียว
เลยมาเลยเลยมา
ลองกลับไปดูที่ตรงนู้น
หมายังไม่มา คนมีครบ
มีก็อยู่ โอ
ฮะก็ไก่อยู่นี่
้
นึกว่าไปไหนนะพี่
อะไรมาเทปามันนะอะไร
ทำไมพี่
เลสเอส
เรียกว่าอะไร
เชิญกินข้าว
เลดเดด
<laughs> เดี๋ยวมึงจะเชิญกูตายใช่ไหมเนี่ยมึงจะเลสเดทกับกูใช่
เอ กูไม่กินไม่ต้องมากูไม่กิน
พี่นะ พี่ ไม่เอานะพี่นะเสียวนะหายหมดแล้วรอบนี้รอบนี้เลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหายหมดหายหมดโอ้โหแม่งไปไหนหมดแล้วไอ้เหี้ยไอ้หมา
ก็ยืนเล่าอะไรกันเนี่ย
ใครวะ
มันเล็ดแล้วนะ
หล่อจัง
ตัวนึง
<laughs> อาเหี้ยโอ้ดีสามเองนะพี่ว้าวหล่อมากมึง
มันยังยืนอยู่อีกนะ
โอ้ย โอ้ย ว้าว <laughs> ไปสักไกลเลย เบืองแบตนะพี่นะ เบืองนะพี่นะ พี่ผมไม่เอานะมันหลอนนะพี่นะอย่างนั้นน่ะ
ไหนมาดิ
หมาย
ไป
แต่เนี่ยหายไปหมดเลยอ่ะ
มาเนี่ยเสียวิ่งได้ <laughs> มากันงง
กังกังกัง
วันนี้
มันอยู่ใกล้เรื่องอ่ะ
วันนี้ไม่พื้นแรงมันอยู่หนึ่งหนึ่ง
พี่นะใกล้จอมากไปนะพี่นะ
ไอ้นูวิ่งวัง
พี่หลงมากเลยอ่ะ
พี่นะ
มาถึงมาโลว่าทันได้
เมื่อกี้มือกูไม่ทันนะกูยังตกใจที่มันวิ่งได้อะ
ไม่มีอะไรเข้าตานะที่นี่
ไม่มีอะไรเข้าตาเลย
โอ
โอ้กระต่ายจ๋ากองหายแล้วกองหายแล้ว
้
ทีนี้เดี๋ยวก็กระต่ายอีกแล้ว
กองหายแล้ว กองหายแล้วเจอสองตัวรอบนี้ตายโหงละกู เอาไม่มีอะไรวิ่งนะ ไม่มีเอากุ๊กไก่อยู่ตั้งไกลเอาพี่ตายไปไหน
ไป
เอาพี่ตายไปอยู่ห้องเดียว
แล้วกัน
พี่หมีอยู่ไหน
หนีหาย
เอาพี่หมีนี่น่ากลัวแต่เพื่อน
โอ้พี่มีจากเรื่อง VSO
พี่หมีมาแต่ละทีน่ากลัวนะเหมือนหมาจิ้งจอกมาเลย
อ๋อ
ยิ่ง
อ๋อ
น้อยกว่าหมาจิ้งจก
พี่หมีจะมาแบบแป๊บๆตรงเนี้ย
ไม่เอาน้อง
ไม่เอานะพี่นะ
พี่มีอยู่ใน VSO นะอามาจาลากระตัว
ไก่หายนะไก่อยู่นี่แล้วนะ แม่งเหี้ยเอ้ย
มี
ไอสัตว์ตีห้าแล้ว แล้วกูจะโลนเกต
เสียวมากเลยอ่ะ
สัตว์แม่งเพิ่งตีห้าเองนะ
เดี๋ยว ลงมา โอ้ย
กูกลัวนะ
แต่หมายังไม่เดินเลย
โอ้ยเหี้ย ไอสัตว์ เหี้ยเอ้ย
เรานะ
แม่ง